ไปตีเก้าเหรอ
ผาท่าไหลมาในครั้ง
เออพอเลี้ยงไว้ตรงนี้
จะยกสิบนิ้วกายคิ้วเกษา จะขออัญเชิญมาได้นอท่านเจ้า ที่พระอักษรตนใดก็เล่าแล้วโดนพอเฝ้ายังน้ำหยาดไม้ทาน เมื่อมาช่วยกำหวังหวังแก้วตั้งสาม สาวัดวาที่นี้ ว่าแก้วตั้งสามและเต้าตั้งสี่ว่าหุ้มมาหีเป็นสักขีพยาน ปะดอแต่นะ สิบนิ้วจังสองอย่าย่อขึ้นตั้งขอมาช่วยค้ำว่าในการในงาน ว่าในวันนั้น จักย่อมือสาด ตั้งเคาะบ่มาป่าตั้งมาบ่มาไกล แล้วเจ้า จะขออัญเชิญเทวดาจันเก่า ขอเชิญเจ้าพญาอินทร์พญาพรหมขบวนมารับเอาว่าอีเสมบานามีครูบาทัน เจิญอินทร์เทพทิพย์พระมหา
ที่ได้ตั้งใจ เดินทางมาร่วมทำบุญ ตักบาตรขัวบุญ บริเวณทุ่งทานตะวันวัดโสมนัสทุ่มท่า ตัดที่นี้ วันเสาร์นี้ถือว่า เราได้มาทำบุญ เนื่องในโอกาสพิเศษ ก็คือ ตรงกับวันที่สิบหกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งทุกวันที่สิบหก ถ้าเป็นเดือนอื่นนั่นจะเป็นห้องเป็นวันเหล็กออกเป็นวันแห่งความหวัง แต่สิบหกมกรานี่เป็นวันครู แต่เลขหวยบ่ออก ดังนั้นนี่ถือว่าวันนี้เราได้มาทำบุญ ได้บุญสองต่อ ต่อที่หนึ่งคือการทำบุญทุกวันเสาร์ ของหมู่เฮาแล้วก็ อีกโอกาสหนึ่งก็คือเป็นโอกาสวันครู ดังนั้น ในวันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาในความตั้งใจของพี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกท่าน บางท่านบางคนก็เดินทางมาจากไกลเดินทางมาจากต่างตำบลต่างหมู่บ้าน ต่างอำเภอ ที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตร ซึ่งหลายท่านหลายคนก็ได้หันการประชาสัมพันธ์ ของตั้งเพจของพะเยาโพสต์ตลอดถึงเห็นในทีวี เปิ่นว่าเปิ่นมีการทำบุญตักบาตรก็อยากจะมาร่วมทำบุญซึ่งพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย พะเยาอยากให้พี่น้องศรัทธาฮู้ว่า บ่อเกิดของบุญนั่นมีความตั้งใจอยู่สามประการ หนึ่งคือก่อนทำตั้งใจ สองคณะทำเต็มใจ สามทำแล้วสบายใจ ก่อนทำตั้งใจจะได้ก็คือก่อนตีพี่น้องศรัทธาจะได้ฮู้ได้หันเกี่ยวกับการตักบาตรขัวบุญพี่น้องศรัทธาได้ทำบุญตักบาตรอยู่ที่บ้านเป็นประจำอยู่แล้ว พอมาเห็นการประชาสัมพันธ์ เห็นนั่น เปิ่นมาทำบุญตักบาตรขัวบุญก็มีความตั้งใจอยากจะมาอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งคือก่อนทำตั้งใจ แถมบ่ปอตั้งใจบ่ปอแต่ว่าแม่แรงก็จัดเตรียม ยังของกินของฉันเครื่องอุปโภคบริโภคที่บริสุทธิ์ก็คือหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง จ้างใจ คณะทำเต็มใจคือคณะที่เฮาเตรียมของนั่นเฮามีความเต็มใจตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่า วันพุธนี้วันที่สิบหกเนี่ยวันเสาร์เนี่ยเฮาจะต้องไปตักบาตรให้ได้ถึงจะหนาวจะได้ก็จางเฮาก็ต้องมาฝนจะตกเฮาก็ต้องมาถือว่าคณะที่พี่น้องศรัทธาได้ได้มาทำบุญออกจากจิตจากใจแถมบ่ปอได้ปะกับบรรยากาศหูตาที่งดงามตอนนี้แดดกำลังออกบ่หนาวเกินไปกำลังอุ่นๆดอกทานตะวันก็บานรับแสงอาทิตย์ ก็ถือว่างดงาม หลังจากนั้นทำแล้วสบายใจก็คือทำเสร็จกลับไปบ้านก็มีความอิ่มเอิบอิ่มบุญได้มาร่วมบุญกับเปิ่นได้มาอยู่ในสถานที่ที่งดงามได้สวยงามได้มาทำบุญบางคนก็บอกว่าปกติทำบุญที่หน้าบ้าน ก็ทำคนเดียว วันนี้ได้มาทำบุญตักบาตรที่ขวาบุญได้มีญาติธรรมได้มีสายบุญได้มาเจอกันได้มาใส่บาตรที่ขวาบุญถือว่าสะพานแห่งนี้หรือว่าขวาเนี่ยคือสะพานเชื่อมแห่งความสำเร็จของญาติโยมทั้งหลาย สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็เขาจะข้ามไปที่ไหนเนี่ยถ้าเป็นห้องน้ำเป็นเมืองถ้ามีขวามีสะพานนี่ข้ามมาได้ ดังนั้นสิ่งที่ จะสำเร็จก็คือเกิดจากพลังบุญพลังศรัทธาของญาติโยมทุกท่านดังนั้นโอกาสนี้ก็ต้องขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธปฏิมาประธานพระเจ้าแสนล้าน พระเจ้าอุ่นเมืองทันใจ พระเจ้าดับทุกข์ พระเจ้าดับโศก พระเจ้าดับโรค พระเจ้าดับภัย ภาษาสถาญาติโยมทุกท่าน ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุข การกรุงหลุ่งเหลืองได้เป็นกำลังของพระพุทธศาสนา หิปันมากล้าปันได้ ดูต่างกิน ดูต่างใจ ดูต่างได้เป็นตาน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ตามมโนนัยไฟอ้าง เป็นตีฮักเอ็นดูคุณนาแก่คนและเทวดาตั้งหลาย คิดประกอบกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ตามที่ได้ตั้งใจไว้ขออนุโมทนา ต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปะทิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชันตุสพเพปุเรนตุสังกปานะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ชันตุสาภโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรา สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิ